สวัสดีครับในวันนี้เครื่องมาอีกสิบกว่าเครื่องเลยนะครับเครื่องละ หนึ่งจุดสอง เมตรเครื่องกระทะอุตสาหกรรมเครื่องทอดนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับวันที่สี่ของกุมภาพันธ์นะครับ เราไม่มีหยุดหรอกครับไปไหม มาหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไหม มาแล้วเดี๋ยวก็รอประกอบนะเก็บงานให้เสร็จแล้วพร้อมมอบให้ลูกค้าทุกๆคนนะครับจาก WELL PACK นะครับผมปีนี้ปีมังกรนะ นี่นะครับ ทั้งหมดสิบกว่าเครื่องนะครับเราติดตั้งให้เสร็จแล้วก็พร้อมมอบส่งให้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ยังไม่ได้เปิดเลยครับ มาถึง